สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ไหนเอามาลองซิ อี พี ที่ แปด กันแล้วนะคะ ค่ะวันนี้เท้าความก่อนเลยนะคะว่า สิ่งที่เราจะมารีวิวในวันนี้คืออะไรเราเราขอเกริ่นนิดนึงนะคะ พอดีแบบช่วงนี้เพลงแบบเพลงของอ่า ลิซ่าแบ็คพิงเขากำลังดังเนาะแล้วทีเนี้ยก็เลยบังเอิญไปดู TikTok ไปดู TikTok แล้วแบบเห็นสัมภาษณ์ที่คุณวูดดี้เขาสัมภาษณ์ อ่าเกี่ยวกับจังหวัดบุรีรัมย์บ้านเกิดของลิซ่าอะไรอย่างนี้เออแล้วลิซ่าก็พูดถึงอ่า ลูกชิ้นหมูบุรีรัมย์ที่เป็นลูกชิ้นยืนกินที่สถานีรถไฟ ปั๊บทีเนี้ยพอดูปุ๊บก็เลยแบบอุ้ยเราก็เคยกินเนาะเราก็แบบอุ้ยทำไม อยากกินจังอยากกินอยากกินทำยังไงไปไม่ได้เนาะว่าเราอยู่ไกลด้วยแล้วเราก็อยู่พื้นที่สีแดงด้วยแล้วก็ล็อกดาวน์ก็ไปไม่ได้ทีนี้เราก็เลยสั่งอีกแล้วค่ะ สั่งแบบสำเร็จรูปทอดแล้วเรียบร้อยซีลมาอย่างดีนะคะนี่เลย ลูกชิ้นหมูบุรีรัมย์นะคะมีน้ำจิ้มแถมมาให้ด้วยที่จริงอ่ะ มันมีอีกนะคะแต่พอดีเหลือแพ็คเดียว คือเรากินแล้วที่จริงเกือบจะไม่ได้รีวิวอีกแล้วอันนี้คืออดทนมากๆอดทนมากๆให้ให้ได้รีวิวนะคะที่จริงอ่ะกะแบบว่าเอ้ยจะรีวิวดีไหมเพราะว่ามัน มันกินแล้วมันเพลินอ่ะเออมันเพลินก็เลยแบบ เสียสละ อดทน แล้วเราก็ได้รีวิวค่ะนี่ค่ะเห็นไหม อันนี้คือทอดแล้วนะคะแล้วก็ซีลมาอย่างดีซีลมาอย่างดี นี่เห็นไหมซีลมาอย่างดีแล้วก็แบบส่งส่งขนส่งอ่ะสองวันอะไรอย่างเงี้ยเออก็ก็ไม่เสียนะคะเพราะว่าพอมาถึงเราก็ ตัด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 แล้วก็ เวฟ และที่สำคัญเขาต้องกินกับน้ำจิ้มน้ำจิ้มเหลือแค่นี้อ่ะอันนี้คือแบบกินประหยัดมากนะเพราะว่ากลัวไม่มีกินกับแพ็คสุดท้าย เออแต่เราลองลองตัดเทใส่จานก่อน อันนี้ตัดเลยนะคะตัดเลย กึบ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  ซีลมาอย่างดีนะคะเนี่ยคือแบบ เราก็ เนี่ยเยอะนะจะบอกว่าเยอะนะเมื่อกี้เห็นในซีลอ่ะมันเหมือนแบบเล็กๆใช่ไหมเพราะว่ามันเอาลมออกหมดเนาะอันนี้คือแบบได้เยอะคือเรากินไปแล้วอ่ะเรากินเนี่ย เนี่ยกลืนน้ำลายอีกแล้วเราอันนี้เดี๋ยวเราจะไปเวฟนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวฝากเฮียไปเวฟอ่ะ ค่ะถ้าใครอยากทานนะคะลูกชิ้นหมูบุรีรัมย์นะคะก็สามารถ สั่งผ่าน Facebook นะคะของพี่บิ๋มนะคะแกแบบ ทอดให้ใครจะเอาแบบไร้น้ำมันหรือแบบทอดน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยแกก็ตามสั่งนะคะนอกจากแกจะมีลูกชิ้นหมูบุรีรัมย์แล้วก็ยังมีแบบจิ้งหรีดทอดมีน้ำพริกมีอะไรเยอะแยะมากมายนะคะเข้าไปดูที่ Facebook แกได้นะคะแล้วก็ฝากกันไว้ด้วยกับคนที่แบบรักต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยตอนนี้เทรนด์ต้นไม้เขากำลังมาแรงไงเนาะช่วงโควิดอะไรอย่างเงี้ยแกก็มีแบบ เป็นเพจนะคะ ต้นไม้อะขาย ใครอยากได้ต้นไม้สวยๆ อ่าแบบราคาย่อมเยา ราคาแบบไม่แรง ราคาครอบครองได้ หรือว่าจะเป็นราคาแรงๆ หรือจะเป็นติดต่องาน เอ็ม ซี เอยอะไรเอยอย่างเงี้ย งานพิธีกรงานแต่งงาน งานทุกสิ่งอย่างอะติดต่อไปได้เลยนะคะ พื้นที่สุรินทร์หรือใกล้เคียงอะไรเงี้ย บุรีรัมย์ ศรีสะเกษอะไรเงี้ย แกรับหมดนะคะ ปิ้ง มาแล้วมาแล้ว มาแล้วค่ะ ร้อนนะคะ นี่ เห็นควันไหมอะเห็นไหมนี่นี่นี่ควันนี่นี่แหละควันเออ เดี๋ยวเราราดน้ำจิ้มลงไปเลยเนาะแต่เล็กเล็กเล็กขอขอไม่ราดแบบแบบ ไม่ไม่ไม่ราดแบบทับลูกชิ้นอะเพราะว่าเราชอบจิ้มจิ้มมากกว่า เราก็จะราดใส่เอาหมดเลยเนาะเพราะว่ามันแพ็คสุดท้ายละ เนี่ยอันนี้คือน้ำจิ้มแบบเขาเรียกว่าเขาใส่น้ำมะขามอะไรอย่างงี้ปะ มันมันรสชาติมันอร่อยอะไม่รู้ว่าเขาใส่อะไร พอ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  ใช่จะเลียแต่ว่าลืมไปว่าอัดอยู่ เนี่ยเนี่ยเห็นน้ำจิ้มไหม เนี่ยเห็นควันไหมแต่มันร้อนเราจะกินได้ไหม เดี๋ยวกินให้ดูนะ เนี่ย เนื้อหมูล้วนอ่ะ พลาดไม่ได้จริงอ่ะ เขาที่ทอดไร้น้ำมันเล็กสั่งแบบทอดไร้น้ำมันมา อร่อย มาก โอเค เดี๋ยวเราขออนุญาตไปกินเนาะเดี๋ยวเราไปกินก่อน ขอฝากอีกหนึ่งรอบนะคะ ลูกชิ้นหมูบุรีรัมย์น้ำจิ้มรสเด็ด สโลแกนเขาบอกว่า ใครไม่ทมเราทมเขาบอก เนี่ย ไปสั่งที่ Facebook ของพี่บิ๋มนะคะเดี๋ยวเล็กขึ้น Facebook ไว้ให้นะคะแล้วก็ ถ้าสนใจอันอื่นที่เล็กกล่าวมาข้างต้นก็ ติดต่อพี่บิ๋มได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายอย่าลืมนะคะกดกระดิ่งด้วยกระดิ่งกด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้ง ยอดติดตาม สามแสนกว่าแล้วนะรีบไปกดติดตามกัน โอเคค่ะบ๊ายบาย